อย่างทางด้านของธนาคารกรุงเทพนะคะก็มีการสั่งปิดสาขาชั่วคราวค่ะในพื้นที่เสี่ยงนะคะมาทบทวนกันว่ามีสาขาไหนบ้างนะคะโดยทางด้านของธนาคารกรุงเทพนั้นขอหยุดให้บริการบางแห่งเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือว่าจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงนะคะโดยมีผลในกรุงเทพก็คือสาขาท่าเตียนสองสาขายอดพิมานริเวอร์วอล์กสาขามหาวิทยาลัยหอการค้าสาขาอินเดียเอ็มโพเรียมสาขาถนนข้าวสารส่วนที่ปทุมธานีค่ะมีผลที่สาขาอุทยานวิทยาศาสตร์สองสาขามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะและที่ระยองสาขาโฮมโปรระยองสมุทรสาครค่ะที่สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยนะคะท่านที่ท่านใดที่จำเป็นหรือว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะสามารถใช้บริการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้สาขาของธนาคารก็จะมีหลากหลายนะคะในพื้นที่ใกล้เคียงสามารถไปเลือกใช้บริการได้หรือว่าโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หนึ่งสามสามสามค่ะหรือ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า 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 นะคะขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ